เป็นฤดูหนาวที่ มีอากาศร้อนและฝนตก พาพระลงมาจากเขา มาช่วงสัก สิบโมง ฝนตกทุกวันเปียกกันอยู่ทั้งวัน นะ ที่เปียกเพราะว่าเดินอยู่ในคลองชมพู น้ำก็เยอะเป็นพิเศษปีนี้นะ นะ เดินยาก นะ พร้อมทั้งเห็บก็เยอะมาก มันผู้ที่ไปเดินป่าก็ขนเอาเห็บลงมาด้วยไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัว ถ้านับรวมแล้วนี่นะ นะ เห็บเยอะจริงๆปีนี้นะบ่งบอกถึง การที่มีสัตว์ป่าเยอะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ออกลาดตระเวนกัน อยู่ตลอดนะจนกระทั่งพวก พรานชาวบ้านทั้งหลายที่เคยขึ้นไปล่าสัตว์ขึ้นไปล่าไม่ได้เลยตอนนี้ นะก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง นะ ป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์ดีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีนะ สัตว์ป่าก็อุดมสมบูรณ์ นะอาตมาเรียกกันว่าป่ามีชีวิต นะ เคยไปเดินป่าอื่นๆแล้ว มีความรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ป่านะป่าขาดชีวิตนะ เหลืออย่างมากแค่กระรอกกระแต นกอะไรพวกนี้นะ ส่วนสัตว์ป่าใหญ่ไม่เหลือแล้วนะ แต่ว่าที่ทุ่งแสลงหลวงเนี่ยยังมีสัตว์ป่าอยู่อีกเยอะนะหมูป่า น่าจะเยอะหลายปีมานี้ตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยนะ ป่าไม่ยอมเปิดให้คนเข้าไปเที่ยวนั่นไม่มี ที่พิษณุโลกเองก็มีที่คลองชมพูที่เดียวนะที่ให้เข้าไปเที่ยว นะที่อื่นก็ยังไม่เปิด นะ นั้นพอไปป่ามาทีหนึ่งก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น นะเหมือนได้ออกกำลังกาย จนเกินพิกัดที่ร่างกายเคยทนไหวนะแต่ว่ามันต้องไปให้ถึงจุดที่ ตั้งใจเอาไว้นะ อันนี้โยมอาจจะได้ยินเสียงฝนด้วยนะฝนตกแรงอยู่พอสมควร นะ มันพอลงมาจากเขาทีก็มีความรู้สึกว่า เออร่างกายแข็งแรงไอ้ที่ปวดไอ้ที่ เป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยรู้สึกมันผ่อนคลาย นะ ร่างกายผ่อนคลาย แม้ว่าไปป่าแต่ละครั้ง นะไปก็ นอนไม่ค่อยจะหลับนะเพราะว่าจิตมันตื่น นะเมื่อคืนก็เสียงช้างร้อง นะพรานก็ตาตั้งวิ่งไป ขนเอาเต็นท์ของพวกโยมผู้หญิงที่ตามไปที่นอนอยู่ในจุดที่ เสี่ยงต่อการที่ช้างจะเข้ามาถึงตัวได้นะ นะขน มาไว้ในจุดที่สูงกว่านั้น นะก็ให้วุ่นวายกันตอนดึกๆเมื่อคืนนี้ นะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะ นะ โชคดีว่าที่ ทุ่งแสลงหลวงนี่มีแต่ช้างนะ นะไม่มีเสือเหมือนกับป่าอื่นอย่างเช่นทุ่งใหญ่นเรศวรอย่างเงี้ยนะ นะอันนั้นน่ากลัวกว่านี้เพราะว่า บางทีเสือมันย่องย่องมานี่มันไม่ได้เสียงดังมาเหมือนช้างเดิน ช้างมาเหยียบ ต้นไผ่มั่งอะไรมั่งดังป้องปังป้องปังมายังพอจะรู้เรื่องกันมั่ง นะ ที่เราไปกันก็ ส่วนมากก็ไม่ได้เป็นอะไรกันมากมายนะเจ็บตัวนิดๆหน่อยๆนั้นเรื่องปกตินะ นะ ส่วนอันตรายจากสัตว์ป่านี่ไม่เคยเจอนะเพราะว่า พรานที่ไปด้วยก็หูไวตาไวนะอะไรที่จะเป็นเรื่องของเสี่ยงการเสี่ยงก็ นะ พรานก็ ไม่พาไปหาที่เสี่ยงพูดง่ายๆตรงไหนที่มันเสี่ยงก็ไม่พาไป นะหรือถ้าได้ยินเสียงสัตว์อะไรร้องก็ คอยป้องกันให้เป็นอย่างดีนะ นะก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจออย่างนี้นะบางที พาสามเณรพระรู้ร้อนขึ้นเขาเนี่ยนะน่ากลัวกว่านี้เยอะนะเพราะว่าเด็กๆทั้งนั้น เสียงช้างเหยียบคอไผ่มาบ้งบังบังจะลงมากินน้ำในฤดูแล้งเนี่ย นะ ก็ต้องไล่ช้างกันให้วุ่นวายดึกดื่นเที่ยงคืนนี่เรื่องปกตินะ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ครบ อาทิตย์ที่สองแล้วที่เราจะได้ส่งอารมณ์ทางซูมนะ โยมที่รอส่งอารมณ์ทางซูมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันอาทิตย์นะ นะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะนี่เราก็ทำมาเป็นปกติ มาสองสามปีแล้วมั้งเนี่ยนะที่ทำกันมานะ นะ อ่ะขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณรัชดาศรีอินทร์ รายงานการปฏิบัติวันที่ สามสิบสอง นั่งสมาธิประมาณ สามสิบ นาที เดินจงกรม สามสิบ นาที ปฏิบัตินอกรูปแบบ เห็นจิตไม่เป็นอิสระ มีความไม่ชอบ มีความผลักไส ไม่เป็นที่น่าพอใจ เห็นความแตกต่าง ช่วงที่ทำสมาธิเยอะ และวันไหนทำสมาธิได้น้อยจะฟุ้งมาก หรือบางทีหลงทำตามอารมณ์ หรือบางทีอารมณ์ครอบจิตจนลืมตัว แต่ก็มีตัวรู้อยู่เนืองๆ แต่หลงไม่นานก็มีสติรู้ค่ะ ขอจบสภาวะเพียงเท่านี้ค่ะ
นั่นแหละค่อยๆพัฒนาไปนะ นะเดือนแรกเดือนสองเดือนสามเราจะค่อยๆเห็นความแตกต่างไปเรื่อยๆนะขออย่างเดียวคืออย่าทิ้งความเพียร นะ มันจะค่อยมี สติที่จะเข้ามารู้อารมณ์ชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆเองโดยธรรมชาติของมันนะ นะอยู่ที่เราเพียรฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะมีเวลาก็นั่งสมาธิ นะ เวลาปกติก็ทำมาหากินไป แค่นั้นเองทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องแค่นั้นแหละในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะ นะขอย้ำว่าชาวพุทธไม่ใช่แค่ ใส่บาตรถวายสังฆทานอะไรอยู่แค่นั้นนะอันนั้นแก้ทุกข์อะไรไม่ได้สักอย่าง นะ แต่พุทธควรที่จะต้องฝึกการเจริญสตินะ เนี่ยวันนี้พาพระลงมาจากเขาพระใหม่ มาถึงญาติก็มาขอไปเลยจะให้ไปอยู่วัดโน้น อีกวัดหนึ่งนะ เนี่ยญาติพี่น้องจะได้ใส่บาตร เราก็ขำทำไมไม่ทำไมไม่คิดแต่ทีแรกว่าก็ไปบวชวัดโน้นซะจะได้ญาติพี่น้องจะได้ใส่บาตรแต่แรก นะจะได้ไม่ต้องย้ายวัดไปย้ายวัดมาเนี่ยอันนี้คือที่จริงไม่ใช่เรื่องของอะไรเรื่องของการที่ ทนไม่ได้นะ อยู่วัดนี้ไม่ได้สะดวกสบายขนาดนั้นไงต้องตื่นแต่ดึกแต่ดื่น นะต้องฝึกภาวนาพาไปเดินป่าหน่อยก็ปางตายนะ นะเพราะว่ายังฝึกน้อยอยู่ นะก็ไม่ได้ว่าอะไรกันหรอกนะมาขออนุญาตก็ให้ไปแค่นั้นเอง นะจะทำอะไรได้นะ แต่ว่า ถ้าเราฝึกกันคล่องดีแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ได้เองว่าต่อให้เจอสภาวะทุกข์ขนาดไหนเนี่ยก็ก็อยู่กับมันได้อะนะที่จริงแล้วไม่ว่าจะวิ่งหนีอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องเจออารมณ์ทุกข์อยู่ดีที่มันจะถั่งโถมเข้ามาสู่ชีวิตของเรานี่เป็นเรื่องปกติมาก ยังไงก็ต้องเจอยังไงก็หนีไม่พ้น นะ จะทุกข์เพราะอะไรก็ช่างนะ การพลัดพรากจากบุคคลนั้นเป็นที่รักประสบกับสิ่งที่ไม่รัก นะไม่ได้สมปรารถนาเนี่ยปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นอะไรพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติที่ พวกเราต้องเจอหรืออย่างน้อยก็ทุกข์ประจำสังขารทั้งหลาย นะเกิดแก่เจ็บตายอะไรทั้งหลายเรื่องพวกนี้เราหนีไม่ได้ นี่ถ้าไม่ยอมฝึกตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาเราไปเจอจริงเข้าเนี่ยมันจะสาหัสสากรรจ์ มากกว่านี้อีกหลายเท่า นะ อ่ะเชิญ
จากคุณบีทิติพันธ์ ขออนุญาตรายงานการปฏิบัติวันที่ สามสิบห้า เดินจงกรมหกครั้ง และนั่งสมาธินั่งสมาธิจำนวนห้าครั้ง โดยเฉลี่ยครั้งละ สี่สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้พยายามไม่เคร่งเครียดกับการปฏิบัติ ทำเท่าที่ทำได้ ทำให้รู้สึกว่าการเดินจงกรมและนั่งสมาธิแม้มีความฟุ้งมารบกวน แต่ก็อยู่ได้แบบใจรู้สึกสบายๆค่ะ เห็นโทสะของตัวเองจากเรื่องงาน สักพักก็คิดได้ว่าแทนที่จะหาทางเอาคืน หาทางช่วยเหลือคนคนนั้นดีกว่า น้อมกราบขอบคุณพระอาจารย์อย่างสูงเจ้าค่ะ
ดีแล้วนะเอ๊ะมีความเพียรเยอะดีเนาะ เดินจงกรมนั่งสมาธิสลับกันไปหลายรอบใช้ได้เลยนะมันช่วงไหนว่างกับเติมความเพียรให้กับตัวเองอย่างเงี้ย นะแล้วมันจะค่อย พลิกจิตให้เราเองนะจากอกุศลกลายเป็นกุศลขึ้นมาได้นะ นะที่จริงแล้วเนี่ยเราลอง มองอีกมุมหนึ่งนี้ก็ดีนะแทนที่เราจะไปอาฆาตมาตร้ายโกรธเกลียดอะไรคนนั้นคนนี้ลองพลิกอีกมุมหนึ่งดู มันจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าจิตมีความสุขมากขึ้นเวลาจิตเรามีความเมตตาเกิดขึ้นเนี่ยนะ นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละนะเราจะ อยู่ความทุกข์อันเกิดจากกุศลเนี่ยมันเผารนจิตใจหรือจะ อยู่กับกุศลที่ทำให้จิตมันปลอดโปร่งโล่งเบาอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเรานะไม่อยู่ที่ใครอื่น นะอ่ะเชิญ
จากคุณโอบทางสายใหม่ รายงานการปฏิบัติวันที่ สองร้อยแปดสิบห้า วันนี้ภาวนาไม่ได้เจออะไรใหม่ๆครับ แต่ว่าไปเจอกิเลสที่ซุกอยู่ใต้พรมมานาน คือตัวความรู้สึกผิดหรือกุกุจจะ สาเหตุที่พึงเข้าใจว่าตัวความรู้สึกผิดเป็นกิเลส เพราะมันเคยชินครับ คือตัวเองเป็นคนที่คิดว่าถ้าเรารู้สึกผิดแล้ว มันจะทำให้สิ่งที่ดีมากมากขึ้น เช่นวันนี้ทั้งวันไม่ได้อ่านหนังสือทบทวนเลย ก็จะรู้สึกผิดขึ้นมา แต่รู้ไม่ทันครับ จนกระทั่งวันนี้ที่เห็นแล้วว่ามันเป็นกิเลส เป็นโทสะชนิดหนึ่ง พอรู้ทันก็โล่งขึ้นมาก ชีวิตโล่งขึ้นมาก เพราะชินกับมันมาทั้งชีวิต คิดว่าความรู้สึกผิดเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะรู้มัน พอมาถึงวันนี้เข้าใจชัดแล้วว่ามันทำให้ใจเศร้าหมองที่ผ่านมา การที่เป็นคนที่ซึมเศร้าง่ายๆ ก็เพราะกิเลสตัวนี้ครับ กราบสาธุครับพระอาจารย์
ถูกแล้วล่ะ นะมันเป็นโทสะชนิดหนึ่งนะ นะไอ้ความรู้สึกผิดนะจิตใจก็เศร้าหมอง แน่นอนว่าไอ้ตัวโทสะเองนะตามหลักจิตวิทยาเองก็เป็นแรงกระตุ้นนะ แรงกระตุ้นให้เราทำความดีหรือทำขยันทำการงานอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามันไม่เยอะนักนะนิดๆหน่อยๆนะแต่ถ้าเยอะเกินไปก็กลายเป็นทำร้ายตัวเองแล้ว โดยเฉพาะไอ้ความรู้สึกผิดเนี่ยนะคนทั่วไปก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแปลว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดีนะพอทำอะไรผิดนิดหน่อยก็จะรู้สึก ผิด แต่ที่จริงไอ้ผิดนั่นแหละมันการเป็นการทำร้ายตัวเองนะไอ้ความรู้สึกแบบนั้นนะโทสะมันทำร้ายตัวเองอยู่เพราะฉะนั้น พอเราเข้าไปเห็นเนี่ยมันจะทำให้ ต่อไปไอ้การพัฒนาตัวเองนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกผิดก็ได้นะ นะ อยู่พื้นอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกตัวดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะ นะก็ลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเพราะฉะนั้นหลายคนที่มี มีเชื้อแห่งความเป็นคนดีเยอะหน่อยก็จะรู้สึกอย่างเงี้ยเวลาทำอะไรไม่ถูกต้องก็จะรู้สึกผิดอยู่ในใจ นะ พอรู้สึกผิดอยู่ในใจก็พยายามที่จะชดเชยทดแทนอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอยู่แต่ว่า มันกลายเป็นว่าไอ้การกระทำอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องของการกระทำที่เป็นกุศลนะมันกลายเป็นการกระทำที่เป็นอกุศล จิตก็ยิ่งเศร้าหมองไปใหญ่ นะไม่ใช่ทำด้วยจิตที่เป็นกุศลจริงๆที่มันปลอดโปร่งโล่งเบานะ งั้นถ้าเราไปสำรวจตรวจสอบตัวเองอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆก็จะทำให้ นะทุกการกระทำกลายเป็นเรื่องที่มันถูกต้องทั้งหมดนะเป็นสัมมาทั้งหมด นะ งั้นโทสะชนิดเนี้ยไอ้ที่มันหลบอยู่ข้างหลังนี่นะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะไปสังเกตดูดีๆคนทั่วไปอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่นักภาวนาจะจะเริ่มมองเห็น นะคนไม่ได้ภาวนาก็มองไม่เห็นหรอกนะก็คิดว่าตัวเองดีอยู่นั่นแหละนะถ้ารู้สึกผิดก็ฉันก็ดีฉันเป็นคนดีคนหนึ่งอะไรแค่นี้ นะแต่ถ้าไม่ได้รู้สึกผิดเอาซะเลยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะอันนี้ต้องบอกก่อน โดยเฉพาะไอ้คนที่มันชั่วๆทั้งหลายเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดเลย นะยิ่งถ้าด้วยอำนาจของยาเสพติดนี่เคยเจอมาหลายเคสนะ นะพวกที่เล่นยามาเงี้ยพวกนี้เวลาทำอะไรผิดเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยเขารู้สึกเป็นเรื่องปกติ นะ ในช่วงเมาๆอยู่นะไอ้หายเมาแล้วอาจจะรู้สึกผิดขึ้นมาก็ได้นะแต่ว่าไอ้ที่เมาๆอยู่มันจะไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องผิดอะไรตรงไหน นะใครๆก็ทำกันอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วกลายเป็นว่ายิ่งทำก็ยิ่งทำยิ่งแย่ไปใหญ่นะ นะทางสั่งสมอุปนิสัยที่ชั่วร้าย ทำลายตัวเองหนักเข้าไปใหญ่ก็จะกลายเป็นอย่างนั้น นะก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยมันจะทำให้เราค่อยๆค้นพบตัวเองอะนะไอ้ตัวที่กิเลสตัวที่เด่นๆก็ไม่เท่าไหร่อะนะเราเห็นชัดกันอยู่แล้วโลภะโทสะโมหะตัวเป้งๆทั้งหลายเนี่ยมันเห็นชัดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่เล็กๆที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย นะยังมีหลายเหลี่ยมหลายมุมที่เราจะได้เรียนรู้กันนะ นะถ้ากิเลสไม่แน่จริงไม่พลากมาเรามาเกิดมาตายวนเวียนซ้ำซากอยู่งี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ยนะ นะนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ นะ นั่นก็อนุโมทนาด้วยนะ นะวันนี้มีโยมจาก จากอำเภอปราสาทเนาะจังหวัดสุรินทร์นะวัดโพอะไรนะ ชื่อวัดโพอะไร นะโยมจำศีลอุโบสถนะพระอาจารย์สายสุรปัญโยนะ อาตมาก็จำได้แต่วัดโพวัดโพโพอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชื่อยาวกว่านี้ นะพาโยมมาทัศนศึกษา นะที่พิษณุโลก นะ แล้วก็ แวะพักที่วัดคืนหนึ่งนะ พรุ่งนี้ก็จะร่วมทำบุญวันอาทิตย์ด้วยนะ พูดยังไงเหมือนพามาดูงานนะ <laughs> พามาดูงานว่าวัดนี้ก็ทำอะไรยังไงกันบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วเผื่อที่จะกลับไปพัฒนาวัดตัวเองได้ได้บ้างอะไรเงี้ยนะผู้แก่ผู้เฒ่าก็ดีแล้วนะมา พาผู้สูงอายุมาเปิดหูเปิดตามั่ง นะบางทีไม่ค่อยได้ไปไหนนะลูกหลาน เวลาจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็มักจะคิดว่าอายุมากแล้วไปก็ลำบาก นะปวดหลังปวดเอว เพราะฉะนั้นอยู่เฝ้าบ้านนี่แหละนะกลายเป็นว่าคนแก่ถูกทิ้ง นะถูกทอดทิ้งอยู่ท่ามกลางลูกหลานนั่นแหละนะ แล้วก็ไม่เคยได้ไปไหนมาไหนเขาสักที นะก็ชวนกันไปกินโน่นกินนี่กันร้านโน่นร้านนี่ก็ไม่ค่อยจะชวน คนแก่ไปสักเท่าไหร่นะคนแก่ก็มักจะมีความรู้สึกว่าไปเกะกะเขาเปล่าๆไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ กลายเป็นว่าโดดเดี่ยวอ้างว้างว้าเหวอย่างเงี้ยนะ นะพอได้มา เปิดหูเปิดตาอย่างนี้มั่งนะก็จะทำให้รู้สึกว่าเออ นะยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะนะอันนี้สำหรับคนไม่ได้ภาวนานะสำหรับคนภาวนาก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่ บางทีกลายเป็นว่าการอยู่คนเดียวนี่เป็นโชคลาภของตัวเองด้วยซ้ำไป นะทำให้ได้กลับมาสำรวจตรวจสอบจิตใจตัวเอง นะส่วนคนไม่ได้ภาวนาก็น้อยอกน้อยใจไปตามเรื่องนั้นนะ ลูกหลานไม่ชวนก็น้อยใจนะ เป็นอย่างนั้น นะป้าก็บอกไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะจะไปเที่ยวไหนก็ไปเถอะเดี๋ยวแม่เฝ้าบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปแต่ใจก็อดคิดน้อยใจไม่ได้นะส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนั้น นะ อ่ะมีคำถามนะ โผล่มาทีละคำถามเอาเชิญ
จากทาง Facebook Live จากคุณอ๊อฟ ภัทรพงศ์ มีคำถามครับ สัทธานุสารีกับธรรมานุสารีเป็นพระอริยบุคคลไหมครับ
เป็นดิ นะเขาใช้ พวกที่ ไปสู่กระแสแห่งแห่งแห่ง มรรคผลนิพพานด้วยด้วยศรัทธาเนี่ยในกลุ่มหนึ่งนะ นะ แล้วก็กลุ่มที่ไปด้วยปัญญานี่อีกกลุ่มหนึ่ง นะตอนนี้กลุ่มที่ท่านบำเพ็ญบารมีด้วย ด้วยปัญญาท่านก็จะ นะ บำเพ็ญบารมีน้อยกว่านะนะส่วนที่ไปด้วยกำลังของศรัทธาก็บำเพ็ญบารมีมากกว่าอันนี้ก็ นะเป็นเรื่องหนึ่งนะนะเพราะฉะนั้น คำว่าสัทธานุสารีเนี่ยบางทีเราไปเห็น เดี๋ยวอาตมา นึกถึงศัพท์พวกนี้นะไปเห็นว่ามีอยู่ในระดับของพระอริยบุคคลอย่างเช่นในระดับ พระโสดาบันที่ท่านไปด้วยกำลังของศรัทธาอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาตมาขอไปดูเนื้อหาก่อนดีกว่านะเพราะต่อไปเดี๋ยวจะผิดซะ ขอไปดูให้ชัดๆว่ามีกี่กี่แบบกันนะที่ท่านจำแนกแจกแจงไว้ นะฮะ นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ก่อน